เอานั่นพากันกิน ผู้ใดว่าอยากตำบักหุ่งนั่น กินแล้วก็พากันไปขนเฟียงขึ้นมาให้งัวอยู่เรือนนี่
ปิม มึงว่าเป็นตาแซ่บอยู่บ่
ไอ้ฝนตำ มันเป็นตาแซ่บแท้เด้อ้ายเขย
คันซั้นสิท่าอิหยังล่ะเรา นำซะแหม
ได้เลยอ้ายเขย ข้อยว่า มันยังบ่นัวแหม
ไส อ้ายซิมเบิ่งก่อนน่ะ สีบ่นัวสีบ่เข้มหนึ่ง อ้ายว่าก็นัวอยู่นะปิ่ม
มันสินัวได้จั่งใดอ้ายเขย ข้อยว่าลิ้นเจ้าน่ะเพี้ยนแล้วต้องไปหาหมอ ข้อยว่ามันยังบ่นัว
เอ้าลิ้นมึงซ่าหรือเปล่าปิ่มอ้ายว่ามันโคตรจะเข้มเลยนะเนี่ยนัวลึกๆพร้อม
เอ้า เจ้าสิมาเถียงข้อยหยังอ้ายเขยข้อยนี่ปากเด็กน้อยเดะเจ้าน่ะมันปากผู้เฒ่าเชื่อปากข้อยนี่
เฮ้ย เอ้ากับปากผู้เฒ่านี่ตัว ซิมรสนั่นรสนี่มาก่อนมึง มึงสิมาเถียงปากผู้เฒ่าเฮ็ดหยัง
บ่เชื่อดอกเจ้าเชื่อลิ้นเด็กน้อยคือข้อยนี่ข้อยบอกว่ามันบ่นัวก็คือบ่นัว
เบิ่งกูสิซิมมึงอีก มาเถียงปากผู้เฒ่านี่บ่ หืม โคตรจะเข้ม
โอ้ย มันบ่เค็มเลยอ้ายเขยมันบ่มีรสเค็มเลยสักนิดจืดสนิท
จืดจังได้โพดปลาแดกโพดน้ำปลาโคตรเข้ม
ห่วยไอ้เขยเจ้าสิไปกับข่อยบ่ได้นี่ข่อยบอกว่ามันบ่เค็มก็คือบ่เค็มเจ้าสิเอาจั่งใดกับข่อย
โอ้ยมึงจะโพดหลายปิ่ม ก็ยังว่ามันเข้มแห้ง มึงกินเข้มหลายมึงอย่าไปฟอกไตอยู่โรงพยาบาลที่ตอนเฒ่านะ
บอกก็สร้างแล้วไตข่อยบ่แม่นไตเจ้า
โธ่ มึงเว้าแนวนี้มึงบ่เห็นกูเป็นอ้ายมึงหรือแม่นบ่
เออ ข่อยบ่เห็นเจ้าเป็นอ้ายแล้วก็ได้คัซั้น
อ้าว มึงเฮ็ดหยังของมึงนี่ปิ่ม
อ้าวก็แบ่งเครื่องเด้เครื่องไผเครื่องมันมักไผก็มักมัน
ว้าย เออแบ่งกับแบ่ง เครื่องไผเครื่องมันมันจะได้จบจบ
เออก็แค่นั้นแหละไอ้เขย เจ้านี่บ่ฉลาดส่ำข่อยดอก
อ้าวอีปิ่ม มึงซีดน้ำปลาให้หยัง
เอ้า ก็ยังว่าข่อยมักนัว ข่อยก็ใส่น้ำปลาตั่ว เจ้ามีตาบ่
เอ้ย ซีดจังไดของมึง มึงซีดน้ำปลามันก็ไหลมาทางกูตัว
เอ้า ก็บ่ฮู้แล้วก็ยังว่าแบ่งเครื่องแล้วเครื่องไผเครื่องมัน
เออว่ะแม่นความมัน เว้ย มึงแบ่งเครื่องไผเครื่องมันอยู่กับยิงแต่ว่าจานมันจานอันเดียวกันมึงกินน้ำปลามามันก็ต้องไหลมาฟังอ้ายตัว
เอ้า ข่อยก็สิฟังข่อยได้ล่ะ ฟังไผฟังมันเจ้านี้มาขี่สอได้เขย
อ้าวเหี้ยนี่
อืมนัวดีแฮงแซ่บถึงใจ
อีอันนี้ มึงกินกับไปจังไดวะเข้มปานนี่ มึง ปิ่ม มึงว่า เครื่องไผเครื่องมันแม่นบ่
อืม ก็แม่นไอ้เขยก็เขาตกลงกันไว้แบบนั้น
เออมึงบอกแล้วเด้อ
เอ้าไอ้เขยเป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดแบบนี้เจ้าล้างมือใส่จานเฮ็ดหยัง
อ้าวก็เฮาตกลงกันแล้วว่าเครื่องไผเครื่องมันแบ่งไผแบ่งมันส่วนไผส่วนมันเอ้ากูเฮ็ดผิดตรงใด
เอ้ย
เอ้า กูอิ่มแล้วเด้อ คันมึงว่ามันบ่นัวน่ะก็ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก เพราะว่า กูสิเมื่อหน้าก่อน <laughs> สะใจ
เอ้า ไอ้เขยเจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ สิกินจังใดล่ะบัดนี้ไอ้เขยกลับมากินกับข่อยก่อน